ต่อไปเป็นการต่อท่อน้ำทิ้ง แบบดับกลิ่นนะครับ มีวาล์วเปิดทิ้งด้วย มาดูครับ อันนี้เรายังไม่ทากาวนะ เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมก่อน โอ้โหนกเยอะมากครับท่านผู้ชมที่นี่ บ้านท่านลูกค้า นกเยอะมากๆ นี่ขนาด3 นิ้วนะ มาเรามาทากาวกันเลยทีนี้ ผมจะทากาวสองข้างเลย เสร็จง่ายๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม มีวาล์วเปิดทิม เนี่ย มีวาล์วเปิด เดนน้ำทิ้งด้วยเวลามันตันนะ ปล่อยอยู่นี่ทิ้ง ก็จะงอเยอะหน่อยแต่ว่า รับรองไม่ตันแน่นอนเพราะว่าท่อมัน3 นิ้ว ห้องน้ำ2 ห้องโอเคอยู่นะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็ใส่สายกันทรุดด้วยเส้นหนึ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ